สวัสดีครับพบกับดวง 1 นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ วันนี้เป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 10-16 มีนาคม 2567 นะครับ เรามาดูกันว่าชาวพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ แล้ววันนี้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศมาที่เมืองทาคายาม่านะครับผมบรรยากาศวันนี้อากาศค่อนข้างดีมากเพราะว่าเมื่อวานหิมะตก แล้วก็เราเลยหาจุดไฮไลท์เช็คอินเราเลยมาถ่ายทำกันที่สะพานแดงนะครับ ถ้าใครมาที่นี่อย่าลืมมาถ่ายภาพกันที่นี่นะ ซึ่งมีตลาดเมืองเก่าคล้ายๆแบบเชียงคานเลยแหละ ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆ ถ้าใครมีโอกาสก็ควรมาท่องเที่ยวนะครับ เลยชิราคาวาโกะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมไม่ไกล ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ดูซิว่าชาวพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง ชาวพุธกลางคืนก่อน ชาวพุธกลางคืนนะครับ ช่วงนี้มีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้ม แบกปัญหาแบกรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่องเลย หลายสิ่งหลายอย่างรู้สึกว่าแบกงานลาดงานหลวง แบกภาระทุกอย่าง ช่วงนี้คุณอาจเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคส่วนตัวสูงนิดหนึ่งนะ คิดไม่ตกกังวลใจ คิดเรื่องการเงินด้วย เนี่ยชาวพุธกลางคืน คิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆแล้วมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรืออะไรบางอย่าง ไพ่ The Justice ได้รับความยุติธรรมแสดงว่าอะไรที่มันติดขัดทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้น และมีไพ่ The World ความหมายคือ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือหรือทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าจะราบรื่นและจะรีบเสร็จอะไรบางอย่างด้วยเช่นกันนะ อ่ะเรามาดูว่าชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้างในสัปดาห์นี้ 10-16 มีนาคม 2567 นะ จะถูกหวยกันบ้างไหมเอ่ยจะปังไหม ชาววันพฤหัสบดีนะ คุณมีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มทำอะไรหลายเรื่องหลายอย่างมาก หลายโปรเจกต์เหลือเกินในช่วงสัปดาห์นี้ มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ ให้ระวังการโดนแทงข้างหลังอึดอัดใจทำอะไรเอกสารสัญญาต้องละเอียดเรียบร้อย ขอแสดงความยินดีกับชาววันพฤหัสผมเห็นแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งถามเลยว่าจะมีโชคลาภไหมผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสจะได้มีโชคลาภเงินทองนะไพ่ The Ace of Pentacles มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ชาวพฤหัสจัดไปเลยครับ มีโอกาสนะได้ลาภลอยหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ ช่วงนี้อาจจะหมายถึงเรื่องราวของคำว่าลูกหรือนำพาโชคลาภอะไรมาให้และรวมทั้งมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่า คนที่ห่างหายกันไปนานจะได้กลับมาติดต่อกันอย่างแน่นอนครับ แต่อันนี้ก็ไม่เด็ดสู้เท่ากับว่ามีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่แน่ๆผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย ชาววันพฤหัสสัปดาห์นี้นะ เดือนกลางเดือนมีนาคุณปังแน่ๆ ลงทุนทำธุรกิจได้เงินจากทางผู้ใหญ่ หรือมีใครนำพานำเงินมาให้ก็เกิดขึ้นได้ Congratulation นะครับ ลัคกี้มากๆเลยครับ ยังไงอย่าลืมติดตามบรรยากาศสวยๆที่ญี่ปุ่นกันนะครับ บ๊ายบายครับ